หัวข้อวันนี้ครับจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการแบบแนะแนวแล้วกันเป็นการแนะแนวเกี่ยวกับสายงานด้าน Data Analyst หรือว่าอย่างที่เรารู้จักกันดีก็คือนักวิเคราะห์ข้อมูลเนาะผมนั่งคิดแบบตั้งแต่สมัยที่ผมเริ่มงานมาจนมาถึงตอนเนี้ยวนไปนั่นไปนี่ประมาณ 6-7 ปีได้ใช่ไหมตั้งแต่ทำงานมาชีวิตวัยทำงานหลังจากเรียนจบเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะแบบสวิงมากเลยวาไรตี้มากวันนี้เลยอยากจะเอาแบบประสบการณ์ตัวเองมาแชร์แล้วก็เป็นเรื่องราวของเส้นทางสู่การเป็น Data Analyst ซึ่งทุกวันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่ากึ่งๆแล้วกันอาจจะเป็นกึ่งของ DA กับกึ่งของ FA ก็คือเป็น Finance Analyst ด้วยต้องย้อนกลับไปก่อนเมื่อประมาณ 6 ปีที่แล้วหลังจากที่ผมเรียนจบผมจบด้านเศรษฐศาสตร์หรือทุกคนก็รู้จักกันดีคือเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจมันจะมีวิชาวิชาหนึ่งที่ผมได้เรียนตอนประมาณปี 3 คือวิชา R programming หรือว่าเป็นแบบการใช้ภาษา R ในการวิเคราะห์ข้อมูลPython ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนแบบเป็นจริงเป็นจังเนาะเราเรียน R กันก่อนซึ่ง R เนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์แบบโคตรๆเลยนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ตั้งใจเรียนอะไรขนาดนั้นเพิ่งมารู้ความสำคัญของมันจริงๆก็คือตอนหลังจากเรียนจบแล้วเรียนจบมาทำงานได้ประมาณปีที่ 1 ปีที่2เนี่ยจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยจริงๆมันมีอะไรที่ง่ายกว่านี้นะมันมีอะไรที่ง่ายกว่าพวก Google Sheet แล้วก็ Excel ใช่ไหมซึ่งแบบบางทีเอ้ยทำไมเราต้องใช้กันแต่ Google Sheet กับ Excel ด้วยวะทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ R มันค่อนข้างที่จะไวกว่าเสถียรกว่าแล้วก็แบบรวดเร็วกว่าเนาะรับข้อมูลได้มากกว่าด้วยมันเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ไงมันเหมือนเป็นการดึงศักยภาพของคอมพิวเตอร์ออกมาให้มากที่สุดและสุดท้ายมันก็ได้เอาคำเหมือนกันวันนี้ครับก็เลยอยากจะมาแชร์ว่าจริงๆแล้วเส้นทางจากบุคคลธรรมดาสู่การเป็น Data Analyst เนี่ยมันเป็นยังไงของผมใช่ไหมหลังจากเรียนจบเล่าคร่าวๆแบบคร่าวๆเลยนะเรียนจบปุ๊บทำงานเป็น Financial Partner Financial Partner จะเป็นคนดูแลเหมือนกับ Full Stack ครับ Full Stack ของการเงินทั้งหมดของบริษัททั้งด้านของขา Planning แล้วก็ขาของ Analytics เนาะซึ่งขาของ Planning จริงๆมันก็เป็นการแบบวางดูว่าแนวโน้มของสาขาที่เราดูแลหรือว่าบริษัทที่เราดูแลเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มไปทางไหนวางแผนเหมือนวาง budget วาง forecasting วางแนวโน้มอะไรเงี้ยเราก็ทำหน้าที่ตรงนั้น2ครับเป็นเรื่องของขา Analytics ซึ่งขาเนี่ยจะเป็นขาที่สำคัญมากๆในการแบบก้าวข้ามผมในชีวิตหลังจากที่ทำงานที่นี่เสร็จประมาณ4ปีกับอีก3เดือนเพื่อจ้ำไปเป็น Data Analyst จริงๆอ่ะก็ต้องบอกครับว่าตอนประมาณช่วงปีที่3ปีที่4มันมีโอกาสเข้ามาทำให้ผมแบบได้ลองทำโปรเจกต์แบบโปรเจกต์เหมือน Data Analytics แต่ตอนนั้น Data Analytics ไม่บูมนะนี่ต้องพูดตามตรงว่าตอนนั้นมันยังเป็นแบบกึ่งๆอยู่เลยว่ามันคืออะไรมันเหมือนกับคนที่ใช้ Excel เก่งๆหรือว่าคนที่ใช้ Google Sheet เก่งๆแล้วเขาก็ไปลองเล่นกับข้อมูลทำ visualize ข้อมูลออกมามันยังไม่มีนิยามมาว่า Data Analytics แบบเป็นจริงเป็นจังเลยอันนี้ก็พูดแบบตามตรงอ่ะคือตอนนั้นมันไม่มีครับมันไม่มีเลยแบบ at all ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองทำโปรเจกต์นั้นประมาณ 4-5 โปรเจกต์เราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอ้ยจริงๆเรื่องพวกนี้มันมีประโยชน์นะเราลองเอา resume เราไปห้อยใน Fastwork ไหม Fastwork ก็น่าจะรู้จักกันอยู่มันเป็นแพลตฟอร์มของฟรีแลนซ์ประเทศไทยแบบรับทำ Data Analytics ผ่าน Excel รับทำ Data Analytics ผ่าน R อย่างเงี้ยเราทำ Data Analytics ผ่าน Python ซึ่งตอนนั้นอ่ะตอนที่ผมทำงานอยู่ช่วงประมาณปีที่ 3 ของบริษัทแรกอ่ะมันก็จะมีPython นี่แหละที่เข้ามา Python กับ Tableau ก่อนจะเป็น Tableau ไปเป็นไอ้ Looker ก่อน ตอนนั้นมันชื่อว่า Google Data Studio ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรมาก แต่แค่ลองเล่นเรามีเวลาเล่นกับมันเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอา Data ไป visualize ไปอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเป็นเหมือนกึ่งกึ่งก้าวแล้วว่ามันจะเป็นอะไรยังไงในช่วงเวลานั้น แล้วเราก็เอาชื่อเราไปห้อยใน Fastwork ใช่ปะทีนี้พอมัน global มากขึ้นอ่ะเรารู้สึกว่าเรามั่นใจมากขึ้นเพราะตอนนั้นมันเป็นบริษัทต่างชาติ เราได้ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานแบบทุกวันแบบหัวหน้าเราก็เป็นคนสิงคโปร์อย่างเงี้ยคือมันเลยแบบมันหนีกันไม่พ้นอะถ้าพูดง่ายๆ มันก็ตรงๆตัว เราก็เอาชื่อของเราครับไปผูกในUpwork ขึ้นมาตรงนี้ ไปผูกใน Upwork Upwork เนี่ยเป็นเหมือนแพลตฟอร์มคล้ายๆ Fastwork แต่ว่ามัน global มากกว่า และแข่งเยอะกว่าด้วย วันนี้บอกตามตรงว่ามันมีคู่แข่งเยอะมาก โดยเฉพาะคนอินเดียครับ <laughs> ไม่ว่าคุณจะฟันราคาที่เท่าไหร่คนอินเดียจะฟันคุณน้อยกว่านั้น1-2เหรียญ แล้วเขาก็จะ fluent ภาษาอังกฤษมากกว่าคุณถึงแม้ว่าสำเนียงเขาจะฟังยากก็ตาม ในฐานะของเรานะในฐานะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ bias ไม่อะไรอย่างนี้เนาะแต่ผมรู้สึกว่าเขาฟังยากเราก็เอาโปรเจกต์ไปเอ้ยเอาชื่อเราไปห้อยในนั้น เป็นโปรเจกต์ของเราที่เราทำมา 3-4 โปรเจกต์ห้อยไว้เด่นๆ หลังจากลาออกครับผมคิดว่าผมจะพักสักระยะหนึ่งมันก็มีโปรเจกต์เข้ามาให้ผมได้ทำไม่ว่าจะเป็นแบบทำนั่นทำนี่ให้กับแบบอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านยา ไม่ว่าจะเป็นร้านต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเหมือนของฝั่งด้านอเมริกา ก็มีโปรเจกต์เข้ามาณช่วงเวลานั้น healthcare อะไรแบบนี้ครับวิเคราะห์พวกอัตราแนวโน้มการเสียชีวิตจากการใช้ยานี้หาค่านั้นค่านี้อะไรเงี้ยเราลองเอามาทำทั้งหมดเลย แต่เราไม่ทำคนเดียวครับเรามีทีมของเราที่ส่งให้กับทางทีมของเราที่อยู่ที่นู่นด้วยเขาเลือกที่จะจ้างเราเพราะว่า 1 คือเราค่าแรงถูกกว่าประมาณ 3 เท่า 2 ก็คือเราพูดภาษาอังกฤษได้ถึงแม้จะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น 3 skill เราอาจจะถึงณช่วงนั้นๆถึงไม่ถึงมันแล้วแต่ว่าคนจ้างเราเขาพอใจตรงไหนนึกออกใช่ไหมฉะนั้นผมก็บอกตรงๆไม่ได้ว่าผมเก่งแค่ไหนณเวลานั้น <laughs> อาจจะไม่เก่งก็ได้เพียงแต่ว่าเราแค่แบบรู้ว่ามันต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นอ่ะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นครับก็มาทำงานบริษัทอีกรอบก็คือต้องเข้าออฟฟิศเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่ารอบนี้จะไปทำเป็นแบบขาบัญชี แต่ว่าเป็นบัญชีที่ผสมเรื่องราวระหว่าง Data Analytics เข้าไปด้วย คือผมอะเอาตัวเองเข้าไป mix เอาความรู้ที่เรามีเข้าไป mix กับขาบัญชีด้วยเป็นแบบบัญชีของประเทศไทยนี่แหละแต่เราเอาเรื่อง Finance Analytics เข้าไปใส่ด้วย แล้วทำไปสักพักเราก็กระโดดมาอีกที่หนึ่งโดนซื้อตัวมาอีกที่หนึ่งรอบนี้ได้ทำแบบ Finance Analytics จ๋าบวกกับ Data Analytics ด้วย คือมันเป็นทุกอย่างอ่ะมันเป็นทุกอย่างเถอะแล้วเพราะมันเป็นสตาร์ทอัพเนาะนี่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นสตาร์ทอัพที่ไทย ฉะนั้นทุกอย่างที่เรามีเขาจะมี resource ให้เราหมดเลยครับ เราเพียงแค่ใช้ resource ตรงนั้นให้อย่างเต็มที่เพื่อเรียนรู้แล้วก็เอาไอ้พวกนี้ไปทำอะไรสักอย่างให้กับองค์กรใช่ไหมอันนี้ก็ประมาณ 3 ที่ที่ผมได้ทำมาเป็นจริงจัง4 3 4ละ4ช่วงที่ลาออกประมาณ 7 เดือนที่ผมว่างงานอยู่ช่วงนั้นอะคือว่างงานแบบงานประจำนะแต่ว่างานแบบฟรีแลนซ์อะไม่ว่างเลย คือแบบมันต้องทำโปรเจกต์แล้วโปรเจกต์หนึ่งกินระยะเวลาประมาณ 3-4 สัปดาห์มันก็คือ 1 เดือนถูกต้องไหมพอ 1 เดือนเงี้ยแล้วจ่ายเป็นวันค่าแรงแบบชั่วโมงละ20 เหรียญอย่างเงี้ยมันคุ้มไหมมันก็ถือว่าคุ้มนะแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกเดือนใช่ไหมล่ะมันก็แบบเดือนเว้นเดือนเว้นเดือนเว้นเดือนแต่แบบค่าจ้างมันก็พอที่จะแบบอันนั้นได้เลย แต่ว่ามันเป็นรับค่าจ้างผ่าน PayPal ไงมันก็เลยแบบไม่ได้ผ่านนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปมันก็ประมาณนี้เป็นรายได้จากต่างประเทศในส่วนหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากอะไรขนาดนั้นครับมันก็พอเลี้ยงตัวเองได้ ก็อย่าลืมนะครับ Upwork Fastwork นะครับผมแล้วก็ Connection ของเราใน LinkedIn นู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังกันครับว่าไอตัว 11 ข้อที่ผมนั่งคิดมาเนี่ย Road to Data Analyst เนี่ยในความคิดเห็นของผมนะประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยมัน มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะลองไปฟังกัน ข้อหนึ่งครับผมอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองก่อนครับว่าเราชอบมันไหมเราใช่มันเราใช่สำหรับมันมันใช่สำหรับเราไหมมันไม่ได้แค่ทำการแบบอยากทำเพราะว่ามันเท่ด้วยความที่มันเป็นชื่อใช่ป่ะเป็น Data Analyst อย่างเงี้ยมันเท่มากภาษาไทยมันคือนักวิเคราะห์ข้อมูลนะครับนักวิเคราะห์ข้อมูลอ่ะมันคือคนวิเคราะห์มันคือการวิเคราะห์มันคือการเอาข้อมูลนั้นอ่ะมาย่อยมาบิดมาบดมาทำให้มันแบบเห็นข้างในวิเคราะห์คือดูไปข้างในแล้วก็เอาไปทำอะไรต่ออย่างนั้นมันไม่ใช่การแค่แบบเอ้ยนั่งเฉยๆพิมพ์โค้ดแล้วก็เสร็จอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะมันลึกไปกว่านั้น ชื่อตำแหน่งมันอาจจะไม่ใช่เราก็ได้นึกออกปะมันก็แค่เท่ไอ้นึกออกปะชื่อไทยมันก็แบบนักวิเคราะห์ข้อมูลมันก็วิเคราะห์ข้อมูลมันเป็น strategic planning planner อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าในตำแหน่งตลาดอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้ก็ได้ก็เพราะฉะนั้นดูดีๆครับบางทีอาจจะใช่เราและอาจจะไม่ใช่เราลองดู job description ดีๆนะครับมีคนเคยโดนหลอกเยอะมาก <laughs> อันนี้คือข้อ1นะครับข้อ 2 เงินเดือนแล้วก็ค่าจ้างค่าแรงอะไรเงี้ยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอันนี้จะพูดตามตรงในช่วงแรกๆช่วง entry level คือในสายงานแบบผมเทียบงี้เทียบกับทุกสายงานเอกชนนั่นแหละมันจะมีระดับอยู่ใช่ไหมมันจะมี entry level senior top อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็แล้วแต่องค์กรนะใช่ไหมว่าเขาแบ่งอะไรกันยังไงหรือบางองค์กรก็ไม่มีเป็น flat เลยยิ่งคุณ take responsibility มากคุณ take ความรับผิดชอบมาก take task มากคุณก็ได้เงินเยอะขึ้น บางที่เขาอาจจะไม่ได้ให้งานบางที่เขาให้แบบเงินตุ้มก้อนหนึ่งให้ task แค่นี้ก็มีแต่ให้ task เยอะๆก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ว่าเงินเดือนหรือค่าจ้างหรือว่าค่าแรงอะไรเงี้ยมันบอกไม่ได้ครับจริงๆเพราะว่ามันแล้วแต่ฉะนั้นการสตาร์ทของเงินเดือนบางคน data analyst แบบ junior เริ่ม 15,000ก็มี12,000ก็มีทุกวันเนี้ยแค่จ้างคนคนหนึ่งมาช่วยทำ cleaning ข้อมูลเนี่ยมันก็เป็นไปได้มันพอเห็นภาพใช่ไหมประสบการณ์2-3 ปี 20,000 ประสบการณ์มันก็แล้วแต่ทั้งสถานที่ค่าครองชีพในแถวนั้นเกิดว่าต้องเข้าออฟฟิศนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นบริษัทสมัยใหม่หน่อยเงี้ยเขาก็จะแบบคุณก็รีโมทได้ไงคุณสามารถรีโมทจากที่ไหนก็ได้ก็เป็นการเปิด opportunity ให้กับคนที่เขามีแบบ talent อะนึกออกปะเป็นคนที่มีแบบพรสวรรค์คุณสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้โดยการที่เขาเชื่อใจคุณแบบ trust 100%คุณทำงานจากที่บ้านก็ได้คุณทำงานนู่นนี่นั่นจากที่ไหนก็ได้เพียงแต่ว่าคุณต้องทำงานให้เราคุณต้อง provide งานให้เราเราจะจ่ายเงินคุณประมาณนี้สูงกว่าตลาดอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปฉะนั้นเรื่องเงินเดือนมันไม่ได้แบบเอ้ยปุ้งอะไรเหมือนกับต่างประเทศนะอันนี้บ้านเรานะอันนี้บ้านเราแต่ต่างประเทศมันจะเป็นอีก rate หนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะเมื่อเทียบกับค่าครองชีพของที่นั่นอะไรเงี้ยจากความคิดผมนะความคิดผมข้อ 3 คู่แข่งเยอะมากครับอันนี้พูดตามตรงทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศคือข้อเสียของงานที่มัน blend สายมาได้จากสายงานไหนก็ตามเราจะเสียเปรียบคนที่เขามีความถนัดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากกว่าคือ Data Analyst Data Scientist เนี่ยมันจะ require ประมาณ 3-4 อย่างใช่ปะ1 coding มันต้องได้อยู่แล้ว2 math 3 เป็นเรื่องของ stat มี stat ด้วยถ้าคนที่จบ stat มาเขาจะเข้าใจเรื่อง stat มากกว่าเราถูกต้องปะถ้าคนที่จบ math มาเขาก็จะเข้าใจ math มากกว่าเราใช่ปะโดยเฉพาะคนที่จบ coding มาเนี่ยเขาชนะเราขาดเลยเพราะว่า coding มันต้องมาเรียนเองอะนึกออกปะมันต้องมาแบบหาเวลาเรียนหาเวลาทำนั่นทำนี่หาเวลาแบบpractice ตัวเองบ่อยๆเราไม่สามารถจะสู้คนที่เขาแบบใช้เวลาอยู่กับมันมาแบบตลอดเท่ากับเราแต่อยู่กับแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วเขาก็ blend สายมาเขาอาจจะจับนิดจับหน่อยเขาไปมากกว่าเราเลยครับถ้าถึงตอนนั้นเราจะท้อหรือเปล่าถึงตอนนั้นเราจะแบบไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งณเวลานั้นเองเราอาจจะมาแบบ 70% แล้วก็ได้นะนึกออกไหมแต่จริงๆแล้วมันก็อย่างที่ผมบอกแหละครับทั้งไทยและต่างประเทศโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ย <laughs> อินเดียอีกแล้ว คือคนอินเดียเขาเก่งมากนะอันนี้ผมยอมรับเพราะว่าทุกอย่างที่ผมเรียนในบางครั้งส่วนใหญ่มันก็มาจากคนอินเดียทั้งนั้นมันเลยแบบแพ้อะบางทีก็คือรู้สึกแพ้เลยว่าแบบโหเราสู้เขาไม่ได้จริงๆว่ะคนในประเทศไทยจริงๆคือก็มีคนเก่งๆเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าพูดตามตรงก็คือแบบในเมืองหลวงของเราเนี่ยคนแบบจากกรุงเทพอะไรเก่งมาก แล้วยังไม่รวมคนที่เขาเก่งจริงๆ แต่ว่าเขาไม่อยากอยู่เมืองหลวงเขาไปอยู่ตามแบบหัวเมืองอย่างเงี้ยมีแบบเมืองดังๆอะไรเงี้ยแต่ก็ทำงานเป็นรีโมทซึ่งเขาก็ชนะเราไปอีกแล้ว เราในฐานะที่เป็นแบบ junior เราในฐานะที่เป็นแบบคนเพิ่งเริ่มต้น entry level อย่างเงี้ยมันก็แบบบางทีก็ มันจะไหวไหมอะไรเงี้ยนะเพราะว่าอย่างต้องบอกนะว่าตอนเนี้ยบ้านเรามันยังไม่มีแบบเป็นหลักสูตรเป็นจริงเป็นจังอะไรขนาดนั้นในแบบระดับมหาลัยในระดับอุดมศึกษาเนาะมันมีแต่ป.โทอะที่ตอนนี้ที่เห็นคือเป็นแบบวิทยาการข้อมูลเลยอย่างเงี้ยบางมอก็มีแล้วแต่แบบส่วนใหญ่มันยังไม่ได้แบบ vary ขนาดนั้นเนาะอันนี้ก็เป็นข้อ 3 ครับผมคู่แข่งเยอะมากข้อ 4 ครับ skill พร้อมหรือเปล่าไอ้ข้อ skill เนี้ยไม่พูดมากแล้วกันเพราะว่า skill อะผมพูดไปเยอะมากในแต่ละวิดีโอนะว่าแบบมันจะต้องถนัดอะไรยังไงมันมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Google Sheet Excel เนี่ยมันได้ใช้อยู่แล้วทุกองค์กรมันได้ใช้ Google Sheet Excel จำเป็นโคตรๆเลยนะครับExcel เนี่ยจำเป็นแบบโคตรๆเลย <laughs> SQL เนี่ยใช้เป็นหรือเปล่า รู้ยังว่า Database Management เนี่ยมันจัดการยังไงมีเรียกข้อมูลเป็นไหมเชื่อมข้อมูลเป็นไหมPython เนี่ยใช้เป็นหรือยัง R เนี่ยเคยใช้หรือยังแบบคุ้นเคยกับมันไหม tableau อะไรอย่างเงี้ยครับผมtableau ก็คือโปรแกรม Visualize ข้อมูลเนาะก่อนที่จะ Visualize ข้อมูลก็ต้องรู้ก่อนใช่ไหมว่าข้อมูลมันมายังไงเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ปะ Power BI เนี่ยบางองค์กรได้ใช้แล้วผมไม่เคยใช้เลยผมใช้แต่ tableau ตลอด Power BI เนี่ยผมถ้าต้องไปเรียนมันก็อาจจะต้องเรียนใหม่เงี้ยก็ต้องเสียเวลาในการเรียนรู้อีก Power BI เนี่ยใช้ไหมมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ tool ใหม่ๆที่มันกำลังมาแบบเป็นแบบ database management tool อาจจะไม่ใช่ SQL ก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรา strong ตรงนี้มากน้อยแค่ไหน เราได้ใช้มันบ่อยแค่ไหน อันนี้คือข้อ 4 skill เราพร้อมหรือเปล่า ข้อ 5 ครับผม แกต้องขยันมาก <laughs> แกต้องขยันโคตรโคตรต้องเรียนต้องหาความรู้ใหม่ๆ ต้องหา connection เก่งๆเอาไว้เลย เพราะว่าการเป็น DA เนี่ยเอาจริงอย่างที่ผมบอกมันมี tool ใหม่ๆมาตลอดเพื่อมาช่วยเรา ChatGPT ChatGPT ช่วยเราได้แต่อย่าลืมนะว่าไอ้ ChatGPT เนี่ยคือมันคือคนที่วิเคราะห์ให้เราได้คือมันช่วยเราได้เยอะมากถ้าเราใช้มันเป็นใช่ปะแต่ว่า ChatGPT เนี่ยบางทีมันมาแย่งงานเราด้วยนะเออคือเขาไม่ได้เป็นต้องจ้างเราก็ได้เพียงแต่ว่า ChatGPT มันอาจจะ present ไม่เก่งเพราะฉะนั้นเราอาจจะไปเอาดีด้าน presentation ไหมแต่ก่อนจะ present ได้คุณก็ต้องเข้าใจข้อมูลก่อนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแกต้องขยันมากแกต้องเอาชนะพวกมันให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าเครื่องจักรหรือว่าสมองกล AI อะไรก็ตามคุณต้องชนะมันให้ได้แกต้องขยันด้วย หาเวลาให้กับตัวเองในการแบบ up skill บ่อยๆนะเพราะว่าถ้าความรู้ที่ไม่ได้ใช้มันก็ตายแล้วมันก็หายไปเลยไม่เอาไม่เอาแบบนั้น6ครับผมโปรเจกต์ที่เราโดดเด่นโดดเด่นของเราเนี่ยคืออะไรครับโปรเจกต์ไม่ว่าจะเป็น data cleansing design data flow ทำ visualization หรือว่าอะไรต่างๆหลังจากเนี้ยที่เราแบบคิดออกหรือว่าเราได้ลองทำมาในตลอดชีวิตของการทำเป็น DA หรือว่ากำลังจะไปเป็น DA เนี่ย born to be DA เนี่ยเรามีโปรเจกต์อะไรที่มันแบบพิงเออ pitch ใจกรรมการได้ pitch ใจคนที่ จะจ้างเราได้ หรือว่า pitch ใจคนที่ลูกค้าของเราเอออะไรแบบเนี้ยซึ่งโปรเจกต์ที่มันโดดเด่นมันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็อาจจะถนัดเรื่อง data cleansing มาก คือแบบทำ data ให้มันแบบพร้อมในการ visualize แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เก่งในเรื่องของ data visualize เลย แต่ว่าอาจจะไปเก่ง data cleansing เนี่ยมันก็เอ้ยความหมายเดียวกันนะ ความหมายเดียวกันแค่กลับกันเฉยๆมันก็มีคนแบบนี้เราเลยอาจจะต้องจ้างทีม อาจจะมีคนที่เป็นทีมของเราสำหรับคนที่แบบต้องการทำให้มันใหญ่ขึ้นแบบธุรกิจขยายใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ข้อ 7 ครับ จะไปสายบริษัทหรือว่าฟรีแลนเซอร์หรือจะเปิดบริษัทของตัวเองเลย นี่ก็ต้องเลือกให้ถูกนะ เพราะว่าถ้าจะทำบริษัทใช่ปะมันคือการค้าขาย คุณจะค้าขายได้คุณก็ต้องมี service คุณก็ต้องมีสินค้าที่มันชัดเจนและจับต้องได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเลือกให้ถูกหรือว่าคุณจะเป็นพนักงานเฉยๆก็ได้ คุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงอะไรคุณจะเป็นฟรีแลนเซอร์ก็ได้ครึ่งครึ่งลูกครึ่งระหว่างเจ้าของบริษัทครึ่งครึ่งระหว่างพนักงาน แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกอะไรมันก็เลือกเอา อันนี้เป็นไอเดียของเราแล้วว่าเราจะไปทางไหนไปสายไหน ข้อ 8 ครับ เราเป็นคนพูดรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> ข้อนี้ผมมีปัญหามากในช่วงแบบหลังจากเรียนจบใหม่ๆ เพราะว่าสมองผมอ่ะมันคิดไวมากกว่าปาก ไม่สิปากคิดไวมากกว่าสมอง เพราะว่าปากเราพูดก่อนแล้วสมองเรายังแบบพูดว่าไงดี คือบางทีเราพูดแล้วไม่ได้คิดอะนึกออกปะเราพูดแล้วเราลวนแล้วแบบเหมือนปากเราไป stuck ว่าเราจะต้องพูดคำต่อไปคืออะไร แล้วมันก็มาในหัวว่าแบบเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องพูดก็ได้นี่หว่าแบบเลขมันเรียงใช่ไหม1 2 3 4ผมพูด 1 4 2 3 3 1 2 4อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบดึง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 อย่างเงี้ยไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเรา เขาเรียกไง structure ไอตัวความรู้ในหัวของเราได้ไหมแล้วก็เรียบเรียงแล้วก็เล่าเรื่องไอสิ่งที่เรามีความรู้ตรงนั้นตอนนั้นได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งเนาะว่าเราสามารถพูดรู้เรื่อง communicate ได้อย่างชัดเจนไหมเขียนทั้งพูดอ่านเขียนเออมันเป็น skill 4 skill ในการ communicate ใช่ไหมพูดฟังอ่านเขียนมันไม่ได้เด่นอันใดอันหนึ่งได้อย่าง100%ใช่ไหมมันต้องแบบ balance ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญนะ <laughs> ในส่วนของ Data Analyst เพราะถ้าคุณจะมาเป็น DA แล้วคุณเลี่ยงกับการที่คุณจะไม่ present อะไรเลยผมว่าไม่ได้ ยังไงคุณก็ต้อง present เพราะว่าคุณเป็นคนที่คลุกคลีกับข้อมูลนั้น คุณเป็นคนที่ข้อมูลอยู่กับคุณตลอด เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ในการ transform ข้อมูลตรงนั้นให้กลายเป็น story ให้กับคนที่เป็น audience ของเราด้วย อ่ะนี่ก็คือข้อ 8 ครับ คุณพูดรู้เรื่องหรือเปล่า ฝึกได้แต่มีเวลาฝึกไหมอย่าลืมนะ ข้อ 9 ครับ จะอยู่ใน industry ไหน เพราะว่าแต่ละ industry มันค่อนข้างที่จะแบบไม่เหมือนกันเลย ข้อมูลไม่เหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็น finance ครับ healthcare pharmacy หรือว่า banking retail e-com อะไรเงี้ยเลือกเอาเราอยากไปอยู่ตรงไหนของ industry ไหนๆ insurance ก็ได้ไปเป็นแบบนักวิเคราะห์ประกันภัยอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าเราถนัดตรงไหนเราอยากเรียนรู้ตรงไหนอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า เพราะว่าบางคนอะถนัด banking แต่ไม่ถนัด e-com บางคนถนัด finance แต่ว่าไม่ถนัด retail อย่างเงี้ยบางคนถนัดสินค้าเป็นชิ้นเป็นอันบางคนถนัดสินค้าที่เป็นบริการ ซึ่ง at all ครับแล้วแต่เลยว่าเนี่ยจะเลือกอะไรยังไง อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับผมเลือก industry ด้วย 10 ครับผมเราควบคุมตัวเองได้ดีไหม <laughs> ข้อนี้อาจจะค่อนข้าง abstract นิดนึงฟังแล้วอาจจะลอยๆนิดนึงเรื่องการจัดการเวลาครับผมคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานเวลาส่วนตัว ถ้าชอบเราจะชอบจนกินเวลาส่วนตัวไป แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็จะไม่อยากทำจนเอาเวลาส่วนตัวมาปะปนเนื้อปะเออเพราะฉะนั้นแล้วการทำงานแบบ 8 ชั่วโมงแบบสมมติว่าเป็นพนักงานประจำนะ8 9 ชั่วโมงในการทำงานของคุณเนี่ยคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการทำงานใน period เวลานั้นๆเพราะฉะนั้นแล้วควบคุมตัวเองได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าบางทีงานมันสนุกเกินจนเรากินเวลาไปหรือว่างานไม่สนุกจนเราแบบไม่อยากเอาเวลางานไปทำแต่เอาเวลาส่วนตัวมาทำนั่นทำนี่แทนในเวลางานอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นควบคุมตัวเองให้ดีนะครับจริงๆมันไม่ใช่แค่สายงานใน Data หรอกแต่ว่า Data มันเป็นงานที่เน้นแบบ result ซะมากกว่าว่า result มันเป็นยังไงในแบบสุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะปล่อยให้คุณไปจัดการเลยแต่ว่ามันก็ควรจะเป็นกับทุกสายงานนั่นแหละเนาะในการควบคุมตัวเองในการทำงานอะไรแบบนี้และข้อสุดท้ายครับผมคิดมาแล้วต้องหา career ให้ตัวเองนะครับแบบ career path ให้ตัวเองด้วยว่าจะไปทางไหนต่อหลังจากทำที่นี่ประมาณ 2-3 ปีเราจะกระโดดไปเป็นระดับ middle level หรือระดับแบบ senior หรือว่าระดับแบบ executive อะไรเงี้ยในที่ไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องวาง career path ให้ตัวเองด้วยครับไม่งั้นเราจะตันอยู่ที่ junior ตลอดหรือไม่ก็แบบไม่มีทีมอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นการเหนื่อยตัวเราเองคนเดียวเพราะฉะนั้นเราต้อง manage ตัวเองให้ดีแล้วก็วางเหมือนกับ draft ไว้คร่าวๆนะครับว่าเราอยากจะไปทางไหนอะไรยังไงในส่วนของ career path ของตัวเองในแบบอนาคตการทำงาน10ปีของเราเนี่ยเราอยากจะเรียนรู้เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อย่าลืมเก็บตังค์ด้วยนะ <laughs> อันนี้เหมือนแนวแบบชีวิตเลยอย่าลืมเก็บตังค์ด้วยนะทำงานเอกชนก็วาดภาพไว้คร่าวๆแล้วก็เดินบนเส้นทางนั้นๆที่เราวางแผนไว้ นี่ก็เป็น11ข้อครับที่ผมมานั่งคิดนั่งตกผลึกว่าแบบตลอดการทำงานของผมประมาณ7ปีแล้วเข้าปีที่7ละ7ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่จ้ำไปจ้ำมาระหว่างสาย FA กับ DA อ่ะ Finance Analyst หรือว่า Data Analytics Data Analyst เนี่ยคือสลับไปสลับมาอยู่ในระหว่าง2 role เนี่ยหรือบางทีก็ role นึงก็มีแบบอีกขานึงอยู่ในส่วนของนั้น role นึงก็มีอีกขานึงอยู่ส่วนของตรงนี้อะไรเงี้ยมันได้ตกผลึกมาประมาณนี้แหละประมาณ11ข้อมากกว่านี้เดี๋ยวจะเบื่อละ คิดว่าข้อนี้จะน่าจะเป็น 11 ข้อที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่กำลังจะก้าวเข้ามาหรือว่าอยู่ในสายงาน Data Analytics แล้วแต่รู้สึกว่าแบบบางทีมันตันไม่รู้จะไปทางไหนต่อบางทีมันอาจจะถึงเวลาที่เราอาจจะต้องขยับขยื่นขยับขยายขยับขยื่นขยับขยายโยกย้ายไปอีกที่นึงย้ายไปอีก industry นึงหรือว่าย้ายไปอีกเลเวลนึงของการทำงานของเราไหมเมื่อเราได้แบบทำการใดนะที่ใดที่หนึ่งมาค่อนข้างที่จะเป็นระยะหนึ่งแล้ววันนี้แปลกๆนิดนึงใช่ไหมเพราะผมยืนพูดเหมือนกับพี่แนะแนวให้น้อง <laughs> นึกถึงตอนที่แบบมัธยมใช่ปะแล้วแบบมีพี่รุ่นพี่มาแนะแนวให้รุ่นน้องก็ต้องยืนคุยใช่ปะก็ประมาณนั้นครับผมหวังว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพคร่าวๆว่าสายงาน Data Analytics เนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะมี road map อะไรยังไงมันก็ไม่เชิงว่าเป็น road map ว่าแบบต้องเรียนอะไรอะไรยังไงมันแล้วแต่จังหวะคนด้วยเนาะบางทีเพราะว่าแบบเรียนมันก็ skill ที่ผมบอกไปเมื่อกี้แต่ว่า10ข้อเขาเรียกข้อคิดที่แบบได้มาอะไรเงี้ยในช่วงของการทำงาน Road to Data Analytics เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรยังไงมีพร้อมหรือยังนู่นนี่นั่นทั้งในส่วนของตัวเราแล้วก็ในส่วนของตลาดด้วยว่าเขาพร้อมที่จะรับเราไหมเราเตรียมตัวให้แบบพร้อมหรือเปล่า ขอ back ไปเรื่องของไอตัว communication skill ด้วยนึกถึงตอนสัมภาษณ์ใช่ปะเวลาที่เราสัมภาษณ์แล้วถ้าเราแบบสัมภาษณ์แล้วพูดไม่รู้เรื่อง HR ก็ไม่เอาใช่ไหมแค่แบบด่านแรกเราก็ตายแล้วไม่ต้องขึ้นไปถึงแบบ hiring manager หรือว่า senior manager ที่เขาจะต้องการมาแบบเอาเราไปเข้าทีมก็มันยังพูดไม่รู้เรื่องกับคนธรรมดาเลยแล้วเราจะมาคุยกับคนที่เป็นแบบ skill หลายๆอย่างอยู่ด้วยกันแล้วมันจะคุยรู้เรื่องเหรออย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอาตั้งแต่แรกใช่ไหมเพราะฉะนั้น skill ในการ communicate อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันหาเวลาพูดหาเวลาฟังหาเวลาอ่านเขียนอะไรเงี้ยบ่อยๆให้กับคนที่อยู่รอบๆตัวเราก็ได้เพราะว่าไม่มีใครไกด์เราดีเท่ากับคนรอบตัวเราครับอันนี้ผมพูดเลยแต่ก็ต้องดูนะครับว่าคนรอบตัวคนนั้นเป็นคนประเภทไหนด้วย <laughs> อ่ะนี่ก็ประมาณ11ข้อครับหวังว่าทุกคนน่าจะพอได้ไอเดียได้จากน่าจะได้ get อะไรหลายๆอย่างในส่วนของ Road to Data Analyst ไม่ใช่ปี 2024 ในแบบยาวเลยมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละในอนาคตคิดว่ามันก็ควรจะมีประมาณนี้เหมือนกันขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบนะครับผมมีโปรแกรม Membership ให้กดด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยเอาไว้เจอกันวิดีโอตอนต่อไปครับสวัสดีครับ